หมาเห่า อาหารหลักช่วงโควิดนี่ ช่วงบ่มีรายได้ครับ อืม สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกมา ยังบ่ทันเช้าอยู่ตกมาได้สองมื้อ สองคืนล่ะ ว่าสิไปหาแนวกินตลาด ย่างไปฝนตกขี่รถลำบาก มันสาดมันผาแล้วเคยก้างจ้องเอา นี่ละ ย่างไปเอา เดี๋ยวให้เบิ่งอันทางไป น้ำท่วมทาง น้ำท่วมทาง สุเทือละ ปลาบืนนี่นี่ ช่วงตกเร่งๆอ่ะช่วงมือก่อนนี่ก็สิหลายปลา มาเบิ่งกลางคืนน่ะสิหลายอยู่ โอ้ยน้ำท่วมทาง นี่นะ น้ำล้น เป็นตามีปลาบืน ปลาพาน มันเป็นคลองโอ้ยเสียงปลา โอ้ ปลาสิออกมาได้นี่ โอ้ น้ำท่วม ได้รัวไหลลวงอันท่วมทาง มองนี่เป็นคลอง คลองเก่า เพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นทางเลยเฮ็ดเป็นอัน อันนั้นผ่านไปเลยเฮ็ดเป็น ท่อผ่าน โอ้ โอ้ ย่างลุยน้ำไปตลาดอุ้ยบักหอย อุ้ยบักหอยหยังแนวนี่ หอยสุรีบ่ โอ้นี่หน่วยหนึ่ง โอ้ยลบมาก่อนสิจับไปเลี้ยง จับไปเลี้ยงหอยสุรี หอยสุรีนี่หอยขี้กระต่ายบ่ล่ะ โอ้ยฝนตก กกไม้บ่ล้มลาดทาง โอ้ต้นหยังน้อล้ม ลาดทาง ฝนตกหลายๆดินมันหึม มันอุ่มน้ำมันจื้อ กกไม้ มันก็เลยล้ม นี่ โอ้ทางตันแล้วได้ซอยนี่ สุเทือไปตลาดก็มาซอยนี่แหละ มือนี่ทางตัน ทางตันทางตัน อืม กกอีหยังบ่ กกไม้หล่นทับ มีหอนมากระถินแก่ บ่ได้เอาดอกโอ้ย อย่างดีบ่ดีลมคอได้นี่ปึ๊บโลดได้นี่ ปึ๊บปึ๊บโอ้มากระถินแก่ โอ้กินกับแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งได้เนาะ โอ้ กกไม้หล่นลัดทางโอ้กกกระถิน หล่มลัดทาง คุณ ซอยนี่ มาบ่ได้เด้ ซอยอัน สิไปโรงงานปลาแดกแม่ปองนี่ไปบ่ได้เด้นี่ แต่มันเข้าได้หลายทางอยู่สองสามทาง โอ้กกกระถิน ซอยนี่ ต้นไม้ล้มลัดทาง ออกมาทะลุนี้ ไปทางนี้ก็ ไปทางบ้านเราที่นี่ ทางเทศบาล ทางนี้ก็ทางตลาด บรรยากาศ เส้นทาง ริมแม่น้ำโขง เส้นแถว ด่านพรมแดนไทยลาว ด่านอำเภอเขมราฐ บรรยากาศ ตอนฝนตกตก ชุ่มช่ำน้ำนองขนาดเลย ฝนตกดีคักพายุเข้า ก็ ตกอยู่หลายมื้อแล้วล่ะ แต่ช่วงสองมื้อนี่ ตกติดกันบ่หยุด ลิ้นไปปล่อยตกโยบๆอยู่เบิดมื้อเบิดคืนสองมื้อละ น้ำกำลังขึ้น ฝนตกน้ำเหนือไหลร่วมลงมา กำลังขึ้น ไหลลงรวงเลยน้ำโขง เส้นทางข้างวัดโพ เส้นเลียบแม่น้ำโขง วัดโพเขมราฐ ลงไปนี่ก็เป็น ศาล ปู่ศรีสุโธบ่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เบิ่งบรรยากาศไปนำ ฝนก็ปล่อยๆอยู่นี่ละ เบิดมื้อเบิดคืนบ่ทันสวงทันเช้าอยู่ บรรยากาศช่วง ฝนตกตก ช่วงโควิดกระหน่ำ ถึงแล้ว ศาล พญานาคราชปู่ศรีสุโธ วัดโพเขมราฐ โอ้เงาไม้เพิ่นก็เฮ็ดอันนะครับ ว่ามันสัตว์ประหลาดเงาไม้ อ๋อ เอามาเบิ่ง ศาลพญานาคราชปู่ศรีสุโธวัดโพธิ์เขมราฐ เพิ่นก็เฮ็ดอยู่ เหงามะขามก็มี เกี่ยวมาทางพี่ เหงามะขามใหญ่ เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวต้นมะขามใหญ่ ต้นมะขามต้นนี้ก็โอ้แต่ดึกดำบรรพ์พุ่น แม่นจักร้อยปีพู้นแหละแม่นพร้อมเขมราฐพุ่นบ่ สองสามร้อยปี พร้อมมะขามต้น เอาสิเดินโค้งไปทางพี่ อ้อมวัดอันนี้ทางทิศตะวันตกของวัดโพ ออกไปทางพี่ละ ไปนี่ก็โค้งออกไปทางตลาด นะ เดี๋ยวมาทางพี่ได้ตอนนี้ นี่ก็เป็นประตูทางเข้าวัดโพแต่บ่ได้เข้าไปดอก อืม เดี๋ยวสิ มาทางพี่ อืม ทางวัดโพลงไปนี่ ลงไปนี่ก็เป็นแม่น้ำโขง ไปศาลาที่แม่น้ำโขงแล้วทางหน้าวัดโพ ลงไปนี่ แยกไปนี่ก็เป็นเทศบาล นี่มาทางที่ ตลาดสดที่ตอนนี้ มาทางตลาดสด ไปหาซื้อของก่อน มองแยก สี่แยก ตะกี้ก็เป็นสถานที่จัด ตลาดถนนคนเดินแถวนี้ เป็นแยกนี่เพิ่นก็มาล่ำทุกเสาร์ ถนนคนเดินทุกเสาร์ตะกี้เพิ่นก็จัดอยู่นี่ละ รถไปมา แยก มาเห่า เป็นร้านยินดี โอ้ ฝนตกฝนตก ไปรษณีย์เพิ่นก็สร้างใหม่ ยังทันแล้วดีจักหน่อยเพิ่นก็ย้ายมาหรอกตอนนี้เพิ่นอยู่พุ่นทั้งเทศบาลอยู่ โอ้ลูกค้าเงียบเหงาเลย ฝนตก ซื้อของก่อน ซื้อนม ขนมขนมขนม ลืมหยิบกระตามา ถือเอานี่ละ โอ้โอวัลติน โอวัลติน เบิ่งซื่อๆดอก เนี่ยบำรุง บ่สบาย มาซื้อไข่ ซื้อไข่ก็สิ ย่างเบิ่งอันนี้นำ แนวกินแนวยาก็บ่อึด เพิ่นนั้นเอาไว้เหียง น้ำมันน้ำปลาปลาแดก พริกเผ็ดหลายแนว เอาแต่แนวจำเป็น ขนมขนอ ขนอขนอขนอ นี่ เอาอันนี้รสตัด อันนี้ โอ้ อันนี้เอาจำเป็นก็ แล้วก็ไปซื้อไข่แล้วก็เมื่อ อาหารหลักช่วงโควิดนี่ ช่วงบ่มีรายได้ก็ เอาแต่แนวจำเป็นก็คือไข่ สึกรู้สึกว่าไข่อยู่นี่เพิ่นขายได้ถูกอยู่ก็เลยแวะมาซื้อเบิ่ง อืม หาไข่ โทษครับโทษ ไข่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  เอาไข่นี่ละ ไข่นี่ละ อืม เอาของจำเป็น ส่วน ซื้อไข่กับ เครื่องผัดไป ช่วงโควิดกินประหยัดพี่น้อง หารายได้บ่มีต้องใช้ประหยัด ตอนนี้ฝนก็ตกเอาเท่านั้นคันจ่องพาดลืมเกือบลืมจ่อง นี่เอาจ่องห้อยไว้นี้ เมื่อได้ตอนนี้ โอ้ฝนก็ยังบ่เซาอยู่ ฝนบ่เซา อย่างเมื่อ ย่างเบิ่งตั้งบักหอย ไปเบิ่งก่อน อยากได้บักหอยไปปล่อยในหนองสา โอ้ โอ้ยย่างเมื่อก่อนพี่น้องตอนนี้ ไปก่อนเอ้าซ้ำนี้ก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สไตล์ไทบ้าน TL นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับพี่น้อง